สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในรายการคุยให้ชัดกับพรรณิการ์แต่ เอ๊ะ นี่แพรพลอยค่ะ แพรพลอยศรีสวรรค์ สุขีวัตรมิสแกรนด์เชียงใหม่ วันนี้นะคะไม่ใช่คุณช่อนะคะที่จะมาคุยให้ชัด แต่เป็นแพรพลอยค่ะที่จะมาคุยให้ชัดแล้วก็มาคุยให้เคลียร์ค่ะวันนี้ แล้วขอต้อนรับคุณช่อค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ช่อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกลัวหน้า drop มากวันนี้ดิฉันมาเจอมิสแกรนด์นะคะ แต่ว่าดิฉันแนะนำตัวเสียงสูงไม่ได้นะคะ
ไม่จริงนะคะสวยมาก
เสียงไม่ถึงดิฉันทำแบบน้องไม่ได้จริงๆ
จริงเหรอคะพี่ช่อ
ทำไม่ได้พยายามแล้ว
สักหน่อยไหมคะ
ต้องอย่างนี้ได้ไหม
ยังไงคะ
สวัสดีค่ะ ช่อ พรรณิการ์จากก้าวไกล
โอ้
อย่างเงี้ยได้ปะ
นี่ถ้าคุณช่อลงนะก็คือนี่ให้มงเลยนะคะ
มงใหญ่นะ ฉันไม่เอามงเล็ก
ให้มงอุ๊ยแรงมาก ค่ะพี่ช่อวันนี้นะคะก็อยากจะมา เรามีคำถามมาจากทางบ้านด้วยแล้วก็เป็นความสงสัยจากตัวแพรพลอยด้วยค่ะพี่ช่อ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยในเรื่องของนโยบายของพี่ช่อที่จะปฏิรูปกองทัพแล้วก็เรื่องของการเกณฑ์ทหารที่แบบแพรพลอยสนใจเป็นพิเศษมากๆค่ะในวันนี้
ซึ่งพี่งงมากตอนที่แบบว่าแพรพลอยบอกว่าแพรพลอยอยากคุยกับพี่ช่อเรื่อง
ทำไมคะ
ยกเลิกเกณฑ์ทหารกับปฏิรูปกองทัพค่ะเธอ
ตัวแพรพลอยนะคะก็คือพบเจอกับแบบพี่เลี้ยงหรือว่าช่างแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะที่พูดเรื่องเนี้ยเยอะมากว่าแบบเฮ้ยทำไมฉันต้องแบบ ไปเกณฑ์ทหารทำไมฉันเลือกไม่ได้ฉันนู่นนี่ซึ่งแบบเขาเป็นสาวสองเป็นแบบพี่ๆกระเทยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ คือแบบว่าแต่งหน้าอยู่แต่งหน้าอยู่ทำผมอยู่เซ็ตขนตาปลอมอยู่นางก็ต้องไปจับใบดำใบแดงกันอย่างงี้
ถูกต้องเผลอๆนี่คือแบบทิ้งหน้าหนูไว้แบบบ้งมากๆใช่มันเป็นประเด็นอะไรประมาณนี้ค่ะมันมีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะมาก
แรง เศร้า จริงๆเรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารอะมันเป็นเรื่องที่แบบแมสมากนะคือฉันไปทุกตลาดอะผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยก็จะแบบว่าจับมือเลยต้องเอาให้ได้นะเรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารเพราะว่าลูกหลานจะได้แบบว่าไม่ต้องไปจับใบดำใบแดงเจ้าเพราะว่าเพิ่งกลับจากแบบว่าเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
ลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอนซึ่งมันแบบว่าเป็นจังหวัดที่ผู้เฒ่าผู้แก่เยอะเนาะแล้วเขาก็จะรู้สึกกับเรื่องนี้มากคือมันเป็นผลกระทบกับทุกคนจริงๆถามว่ามีคนอยากให้ลูกหลานไปเป็นทหารไหมมีแล้วเราก็เชื่อว่าไม่น้อยด้วยแต่มันก็มีคนจำนวนมากใช่ไหมที่เขารู้สึกว่าคือลูกหลานเขามีอาชีพแบบว่าพี่กระเทยของแพรพลอยอย่างเงี้ยเขาก็มีอาชีพช่างแต่งหน้าอยู่อะอยู่ดีๆให้เขาไปจับใบดำใบแดงเกณฑ์ทหาร2ปีแล้วกลับมาใครจะจ้างฉันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม จริง ใช่ ใช่ค่ะ จริงพี่ชอบเพราะว่ามันเสียเวลาการพัฒนาตัวเองแล้วก็ค้นหาตัวเองคน
คือวัย 20มันเป็นวัยพีคของเราใช่ปะเป็นวัยที่หน้าเราตึงสุดคอลลาเจนครบหน้าสวย
จริง ที่สุดค่ะพี่ชอบ
เรายังมีแรงในการทำงานทำการเราแบบว่าสมองแล่นไอเดียดีเซลล์สมองยังมีมากกว่า 84,000 เซลล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะได้ไปแบบเดินตามความฝันของตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ในโลกปัจจุบันศตวรรษที่ 21 เนี่ย เรายังมีอาชีพไหนไหมที่เราโดนบังคับให้ทำแพรพลอยมาเป็นมิสแกรนด์โดนบังคับปะ
ไม่ค่ะ
แม่ค้าหมูปิ้งโดนบังคับไหม
ไม่
ไม่พี่มอเตอร์ไซค์วินโดนบังคับไหม
ไม่ค่ะ
คุณพี่ช่างแต่งหน้าคุณพี่ช่างภาพก็เขาก็เลือกเองใช่ไหมว่าเขาจะมาเป็นอาชีพอะไรทุกวันนี้อาชีพที่เราถูกบังคับให้เป็นอ่ะมันไม่เหลืออยู่แล้วนะพอถ้าคุณบังคับให้ใครทำอาชีพอะไรก็คือเข้าข่ายค้ามนุษย์ถูกปะสมมุติแบบว่าโดนบังคับไปแบบว่าค้าบริการทางเพศอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ค่ะ
มันก็มีคนที่เป็นโดยสมัครใจซึ่งสำหรับเราเราถือว่าแฟร์นะเราเชียร์ legalize sex workers นะแต่ว่ามันก็มีคนที่ถูกบังคับอันนั้นก็คือค้ามนุษย์ถูกปะคุณคิดดูดิมีสักกี่อาชีพในโลกเนี้ยที่มันยังบังคับคนไปทำอยู่มันเหลือแค่การเกณฑ์ทหารหรือเปล่าแถมเป็นการบังคับโดยรัฐบาลโดยกองทัพเองที่แบบบังคับให้คนไปทำอ่ะเพราะฉะนั้นนโยบายเราจึงคิดว่าเรื่องนี้มันไม่แฟร์มันเป็นการกักขังอนาคตของประเทศแล้วก็จำกัดทางเลือกของคนในช่วงที่เขาแบบสุกสกาวที่สุด
อืม ใช่ค่ะพี่ โอ้ มากค่ะ
prime ที่สุด peak ที่สุดแล้วทำให้ 2ปีของเขาเสียไปนะมันจึงเป็นความตั้งใจของเราที่เรารู้สึกว่า
ใช่พี่ช่อ อืม
เฮ้ยมันต้องยกเลิกเกณฑ์ทหารได้แล้วไม่ได้หมายความว่าไม่มีทหารเกณฑ์อีกต่อไปนะแต่หมายความว่า
ค่ะ
ใครอยากไปเกณฑ์ทหารเนี่ยก็ไปโดยสมัครใจคือปีปีนึงเนี่ยมันมีคนที่ไปสมัครอยู่แล้วอันนี้เขาเปิดรับสมัครฉันจะเมากองทัพบกนิดนึงนะคะคุณ
อ่า ยังไงคะพี่ช่อ
ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่มีนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ย
อ่าฮะ
นางก็แบบเกิดความนอยในใจนางก็แบบว่าเอ๊ะหรือว่ากูต้องปรับตัวนะแล้วก็มีความปรับตัวนางก็ลดจำนวนทหารเกณฑ์ลงเรื่อยๆแล้วนางก็แบบว่าพยายามโปรโมทให้คนมาสมัครซึ่งมันก็มีคนมาสมัครมันมีคือทหารไม่ใช่อาชีพที่น่ารังเกียจนะคะเป็นอาชีพที่หลายๆคนก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นอาชีพที่มันก็มีเกียรติยศศักดิ์ศรีใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะ
อ่า ค่ะ
คนอยากสมัครมันก็มีซึ่งเทรนด์ของประเทศไทยแล้วกันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีคนมาสมัครแต่มันยังไม่พอเขาก็เลยต้องบังคับเกณฑ์ตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับครึ่งค่อนครึ่งค่อน
อ๋อหนูเข้าใจแล้ว
40-60 อะไรอย่างเงี้ยว่า
ค่ะ
อาจจะมีคนมาสมัครสักแบบอย่างปีล่าสุดเนี้ยก็มีคนมาสมัครสักประมาณแบบ 20,000 แต่ว่าเขาต้องการอีก 30,000 รวมเป็น 50,000 อะไรแบบเนี้ย 60-40 นะคะที่แบบว่า 60 ต้องเกณฑ์แล้วก็ 40% เนี่ยสมัครใจนะคะแต่ว่า
อืม
กองทัพเนี่ยก็คือพยายามที่จะแบบลดจำนวนการบังคับเกณฑ์ลงเรื่อยๆฉันพูดตรงๆก็คือเธอกลัวก้าวไกลได้หน้าใช่ไหมคือฉันเนี่ยเสนอกฎหมายเข้าสภาไปแล้วแต่
แรงมากนะ เริ่มเลยเหรอคะ
คุณประยุทธ์ปัดตกจ้า
อุ้ยแรงมากนะ
คือแบบ ถ้าเขาผ่านเนี่ยนะคะพวกเธอที่กำลังจะต้องจับใบดำใบแดงกันอยู่ในวันที่1 เมษายนนี้เธอก็ไม่ต้องจับจ้าแต่ว่าท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาที่พวกเราทุกคนรักมากก็คือ
ค่ะ ใช่ อุ้ยแรงมาก รักมากเลยนะคะคุณพี่
ปั ดตกจ้า
บัตรตกเลย
ปัดตกแต่ยังไงส่วนที่เป็นการปฏิรูปกองทัพยกเลิกเกณฑ์ทหารเนี่ยนางเอาไปทำจ้าแต่นางไม่ให้กฎหมายเราผ่านแต่นางเอาไปแบบ
ค่ะ อุ้ย
adapt ปรับแล้วก็พยายามลดการเกณฑ์
ไม่น่ารักเลยอ่ะพี่ช่อแบบเนี้ย
น่ารักจะตาย
ไม่น่าร
น่ารักที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน่ารักที่สุด
ัก
<laughs> ทำให้เราตั้งคำถามกลับว่าก็ในเมื่อคุณเองก็ยังเอาไปทำได้
ค่ะ
คุณก็ยังลดจำนวนการบังคับเกณฑ์ลงได้ทุกปีแต่ว่าคุณก็ไม่ยอมให้กฎหมายยกเลิกเกณฑ์ทหารผ่านใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่าจริงๆถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้อยู่แล้วให้ทายในโลกเนี้ย
ค่ะ
ระหว่างประเทศที่บังคับเกณฑ์ทหารกับประเทศที่ไม่บังคับเกณฑ์ทหารประเทศแบบไหนเยอะกว่ากัน
ไม่บังคับสิคะ
ใช่ปะ
จริง
คือ เธอเราอยู่ในศตวรรษที่ 21 ย้ำอีกครั้ง
จริงค่ะ
เราไม่ได้อยู่ในโลกยุคกลางที่ว่าทุกคนสู้รบตบมือกันทุกวัน
ค่ะพี่ช่อ
ไทยต้องไปรบพม่าทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มีค่ะไม่มีทุกคน
เลิกจบ เธอรบกับ PM 2.5 แทนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอะโลกปัจจุบันอะประเทศส่วนใหญ่เขาไม่เกณฑ์กันแล้ว
จริงค่ะอ๋อ ค่ะ
เขาก็แบบว่ามีระบบเป็นทหารอาชีพของเขาไปใช่ไหมถามว่าประเทศไทยทำได้ไหมมันทำได้แน่นอนก็อย่างที่พี่บอกอะถ้าคุณประยุทธ์อะไม่ปัดตกกฎหมายเราที่เราเสนอไปแล้วอะป่านนี้พวกเธอก็ไม่ต้องจับใบดำใบแดงแล้วมันแค่นี้เองคือสภาเนี่ยสามารถที่จะผ่านแก้ไขพรบกลาโหมได้นะคะซึ่งอีนางพรบกลาโหมนี่ก็คือเก่าแก่ชะแด่ชราซึ่งมันแบบว่าล้าสมัยมากถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคที่ยังเป็นเผด็จการทหารกันอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ควรที่จะมีการแบบปฏิวัติใหญ่ทำแบบพรบกลาโหมให้มันทันสมัยมากขึ้นใช่ไหมแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือยังไม่เกิดจ้ะเพราะว่าเธอจะคาดหวังอะไรกับรัฐบาลที่นายกเป็นพลเอกซึ่งมาจากการรัฐประหาร
อืม จริงค่ะ ค่ะ งงมาก ค่ะ แล้วอย่างนี้ค่ะพี่ช่อที่พี่ช่อบอกว่ามาเกณฑ์ทหารเองหรือว่าอยากจะเป็นทหารเองเนี้ยซึ่งตอนนี้มันมีอัตราที่น้อยมากพี่ช่อคิดว่าเราควรทำยังไงให้มันแบบกระตุ้นการที่อยากจะให้เขาแบบสมัครใจมาเป็นเองอย่างเงี้ยค่ะ
เธอลองคิดดูสิว่าเธออยากจะทำงานงานหนึ่งอ่ะมันต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง
อืม อืม
ข้อแรกงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขถูกป่ะ
ถูก
ถ้าเงินดี ข้อแรกมันก็สร้างแรงจูงใจแล้วว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ต้องรับเงินเดือนแบบว่าไม่กี่พันบาทหักหัวคิวไปมาหักไข่ผู้กองหักไข่ผู้พันแล้วแม่งเหลือ 3,000 บาทมันก็เอ๊ะสมมติว่าเราไปเป็นทหารเกณฑ์เงินเดือนหมื่นกว่าเฮ้ยมันก็น่าสนใจอยู่ใช่ไหม
เยอะนะคะใช่เลิศนะใช่
มันก็ได้อยู่ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เงินเดือน 50,000 ใช่ไหมคะเงินเดือนหมื่นกว่าเนี่ยสำหรับตั้งต้นชีวิตอะมันก็พอไหวอยู่ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ข้อแรกก็คือเงินเดือนเป็นธรรมค่าตอบแทนที่ดีพอค่าตอบแทนอยู่ในระดับที่รับได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ข้อที่2นอกจากเงินคืออะไรเดี๋ยวนี้โลกยุคใหม่เราต้องเรียกร้องสิทธิแรงงานใช่ไหมสวัสดิการดีสวัสดิการดีที่ว่านี้ประกอบไปด้วย2อย่างนะอย่างแรกก็คือคุณไม่ต้องไปโดนเขาเรียกว่าอะไรนะอีท่าที่เป็นท่าที่ทหารมันต้องทำอะมีแบบว่าวิดพงวิดพื้นดันพื้นแบบว่าโดนซ่อมโดนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พี่ อันนี้หนูไม่ได้โลกสวยนะคะพี่ชอบมีจริงๆเหรอคะ
มีจริงเธอไม่เคยเห็นข่าวแบบว่าทหารเกณฑ์ตายในค่ายเหรอคะ
หนูเห็นหนูแต่หนูอยากแบบมาฟังชัดๆไงว่ามันโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
พี่อะเคยคุยกับญาติของทหารเกณฑ์ที่ถูกซ้อมจนตายในค่ายมาแล้วนะคือแล้วมันมีทุกปี
อืม ค่ะ
คือไม่เชื่อ search คำว่าทหารเกณฑ์วรรคตายวรรคค่ายนะ แล้ว Google จะบอกคุณเองว่ามันมีเคสแบบนี้
อื ม
เยอะแค่ไหนเอาจริงๆนะมันไม่ต้องเยอะมากแต่ว่าปีละสัก 2-3 เคสเนี่ย
ก็ถือว่าเยอะแล้ว
มันก็เยอะเกินไปแล้ว
จริงๆมันไม่ควรเกิดขึ้นด้วยนะคะทุกคน
ถูกมันควรจะศูนย์ถูกไหมเธอไม่ได้ไปรบกับใครนะเธอไปเกณฑ์ทหารเธอจะตายได้ยังไงวะใช่ป่ะถ้าไปรบกับใครแล้วตายก็ว่าไปอย่างใช่ไหมแบบว่าพลีชีพเพื่อชาติอะไรเงี้ยนี่คืออะไรพลีชีพเพื่อแบบผู้พัน
ชอบ อืม อืม
<laughs> ผู้พันของคุณที่ซ้อมคุณจนตายมันไม่ใช่ไง
<laughs> โอ้ไม่ใช่ไม่ชอบ
เพราะฉะนั้นอ่ะมานอกจากค่าแรงค่าตอบแทนที่ดี
ค่ะ
สวัสดิการดีต้องการันตีว่าไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่มีการซ้อมทรมานการซ่อมกันจนแบบตายไม่มีการ
ค่ะ อืม ใช่
เอาไปทำงานที่ไม่ใช่งานทหาร คุณเคยได้ยินไหมแบบเลี้ยงไก่ซักกางเกงในเมียนายกับหญ้าค่ากับมด
อุ้ยมันเป็นแบบว่าตำแหน่งหรือว่ามันเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่แบบสูงสุดใฝ่ฝันมากเลยนะเด็กๆที่อยากจะเป็นทหารเนี่ยค่ะเยอะมากเลยนะคะ
อะ ใช่ไหม คืออันเนี้ยพูดจากประสบการณ์ตรง ครอบครัวดิฉันเนี่ยจริงๆแล้วญาติก็เป็นทหาร
ค่ะพี่ชอบ
แล้วแบบคุณพ่อดิฉันเนี่ยเติบโตมาในบ้านที่แบบว่ามีทหารรับใช้อะแล้วพ่อเลยแบบว่าปวารณาตัวว่าชีวิตนี้กูจะไม่เป็นทหารเด็ดขาดเพราะว่าเห็นทหารรับใช้ที่ต้องมาแบบทำงานเป็นคนรับใช้อะแต่ว่าโดยระบบอะมันทำให้ทหารเกณฑ์อะถูกส่งไปยังบ้านนายตามแบบนายพลนายพันเพื่อที่จะไปรับใช้นาย
ค่ะ
แล้วมันแบบศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่ที่ไหนถูกไหม
อืม จริง
คุณอยากเป็นทหารเพราะอะไร เพราะว่ามันมีเกียรติยศศักดิ์ศรีมันได้ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติใช่ปะสุดท้าย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะปกป้องแบบบ้านเมืองประเทศของเรา
ปกป้องอธิปไตยประเทศชาติด้วยการซักกางเกงในเมียนายจ้า
<laughs>
ซึ่งไม่ได้
ไม่ได
เนี่ย
้
อ่ะค่าแรงดี
ค่ะ
สวัสดิการดีไม่ถูกซ้อมทรมานไม่ถูกเอาไปทำงานที่ไม่ใช่งานของทหาร
อืม
พี่คิดว่าเพียงแค่3อย่างเนี้ยก็เพียงพอที่คนจะสมัครใจไปเป็นทหารเกณฑ์มากขึ้นแต่ข้อสุดท้ายที่มีอยู่ในนโยบายของก้าวไกลเหมือนกันนะสำคัญมากก็คือทหารเกณฑ์เนี่ยพอขึ้นชื่อว่าทหารเกณฑ์มันคือพลทหารเนาะแต่คนที่อยากเป็นทหารจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากเป็นพลทหารแน่นอนเขาก็อยากได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงๆขึ้นไปเป็นนายร้อยนายพันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือต้องทำให้เขาแน่ใจว่าเขามี career path
อื
ก็คือสามารถก้าวหน้าในอาชีพการงานได้ไม่ใช่เป็นพลทหารตลอดชาติจบตรงที่เป็นจ่าเป็นนายสิบถูกไหม
ม ค่ะ ใช่แล้วเยอะใช่
แต่คุณต้องสามารถเลื่อนขั้นไปตามความสามารถของคุณไม่ใช่ตามความชงกาแฟให้นายอร่อยนะจ๊ะก็คือตามความสามารถของคุณ
แรงมาก
แล้วอันเนี้ยเราเชื่อว่ามันจะสร้างระบบที่เป็นมืออาชีพในกองทัพแล้วก็ทำให้คนที่อยากเป็นทหารน่ะ
ค่ะ
ได้เป็นแล้วแบบได้ดีจริงๆอะใช่ไหมคือมันไม่ตันในวิชาชีพในอาชีพคุณได้กับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแล้วคือคุณคิดดูระหว่างการบังคับคนไปทำงานงานหนึ่งกับการให้คนที่มีใจรักไปทำอะแพรพลอยคิดว่าอันไหนมันดีกว่ากัน
ค่ะ อันไหน ก็ต้องใจรักไหมคะใช่
ใช่ป่ะคุณถูกบังคับให้ทำอะไรอ่ะคุณทำมันออกมาดีป่ะ
ไม่
คุณก็สักแต่ว่าใช่ป่ะให้มันผ่านไปวันๆ
ทำให้มันเสร็จเสร็จไปพี่ช่อใช
ถูก แต่ถ้าคนที่เขาอยากจะทำอ่ะแล้วได้ไปทำอ่ะสุดท้ายคุณได้ทหารมืออาชีพที่เข้มแข็งแล้วก็มีความตั้งใจในการทำหน้าที่ของตัวเอง
่ อืม ค่ะ จริง
win-win ทุกฝ่ายคนที่ไปรับราชการเป็นทหารก็รู้สึกดีด้วยใช่ไหมมีสวัสดิการมีเงินเดือนดีมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีกองทัพเองก็ได้ประโยชน์เพราะว่าได้คนที่เต็มใจที่จะทำราชการเนี่ยไปรับราชการจริงๆ
ค่ะ พี่ช่อแล้วหนูถามอีกอย่างหนึ่งคือ อย่างเรือดำน้ำเนี่ย ซื้อมาทำไมอ่ะนี่เข้าใจมาตลอดเลยนะว่าซื้อเรือดำน้ำมาเนี่ยเพื่อให้ทุกคนให้ทหารที่แบบได้จับใบดำใบแดงเข้าไปหรือว่าแบบสมัครใจเนี่ยไปฝึกซ้อมแบบไปขับไปซ้อมขับเรือหรือเปล่าหรือไปอะไรเงี้ยไม่หรอเขาซื้อมาทำไมแล้วแบบว่าพวกอุปกรณ์แบบสงครามต่างๆแบบเนี้ย
เออจริงๆอะเรื่องเรือดำน้ำอะจะต้องบอกว่าคนที่เขาเชียร์ให้ซื้ออะเขาก็ยืนยันนะว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคง
ค่ะ
แพรพลอยคนอย่างเธอมันไม่เข้าใจหรอกคนอย่างเธอเป็นนางงาม
อ๋อ
ประเทศอื่นเขามีเรือดำน้ำกันประเทศเราก็ต้องมี สิงคโปร์มีเรือดำน้ำมาเลเซียมีเรือดำน้ำประเทศเราซึ่งอยู่ติดกันก็ต้องมีเรือดำน้ำเหมือนกัน คือไอ้วิธีคิดแบบนี้มันเป็นวิธีคิดแบบสงครามเย็นเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเราอะจบสงครามเย็นตั้งแต่ทศวรรษที่ 1980 เนาะเพราะฉะนั้นนะเคยได้ยินไหมทหารชอบพูดกัน แม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรคือหมายถึงว่าถ้าคุณอยากอยู่อย่างสงบเนี่ย
อ่า ค่ะ
คุณต้องเตรียมกำลังรบให้พร้อมจะได้ไม่มีใครกล้ามาแหยมกับคุณ
อืม อ่าก็คือเป็นความมั่นคงแบบมีไว้อุ่นใจอย่างนี้เหรอพี่ช่อ
อันนี้มันก็ เป็นความมั่นหน้า <laughs> คือมัน
มันน่านะ
เป็นวิธีคิดแบบ traditional เราจะบอกว่าผิดก็ไม่เชิงเดี๋ยวพวกพี่ๆทหารจะเสียใจแต่ว่า
ค่ะ อ่า
มันต้องมาดูเนาะความจำเป็นในการใช้เงินอะสมมติแพรพลอยมีเงิน
ค่ะ
30,000 บาทต่อเดือน
ค่ะพี่ช่อ
แพรพลอยอยากได้กระเป๋าชาแนลอะ แต่ในขณะเดียวกันแพรพลอยก็ต้องกินข้าวแล้วก็ต้องส่งรถผ่อนรถผ่อนคอนโดแล้วก็ต้องส่งเงินกลับไปให้แม่ด้วย
อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วมันจะได้ซื้อไหมชาแนลอะ
ไม่ได้ซื้อเป็นหนูหนูไม่ซื้อเป็นหนูหนูไม่ซื้อนะหนูใช้ในสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ต้องใช้ก่อน
มันก็ไม่ได้ซื้อถูกไหม ถูกไหม ถูกไหมมันคือการจัดลำดับความจำเป็นในการใช้เงินถามว่าถ้าประเทศเรามีเงินเหลืออย่างประเทศสิงคโปร์คุณจะซื้อเรือดำน้ำ10
อืม ค่ะ
ลำเพื่อความมั่นคงทางทะเลไม่มีใครว่าเลยเพราะว่าคุณรวย 1ข้อที่2สิงคโปร์มีความจำเป็นในการซื้อเรือดำน้ำมากกว่าเราเพราะอะไร
ค่ะ
สิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นประเทศท่าเรือถูกไหมคุณนึกออกใช่ป่ะเวลาไปสิงคโปร์มันก็จะมีแบบโอ้โหแบบไพศาลมาก
ค่ะ ใช่
สิงคโปร์เป็นประเทศนักธุรกิจการค้าเขาอยู่ได้เศรษฐกิจอุตสาหกรรมของเขาอยู่ได้ด้วยการเดินเรือ เพราะฉะนั้นความมั่นคงทางทะเลเนี่ยจึงเป็น
ค่ะ
priority คือความสำคัญอันดับหนึ่งของประเทศสิงคโปร์เลยนะคะไม่แปลกที่เขาจะมีเรือดำน้ำเพราะว่าเขารวยและเขาค้าขายทางทะเล
ค่ะพี่ชอบ ถูกต้องค่ะ
กลับมาที่ประเทศไทยจ้าจริงๆก็เดินเรือไม่น้อยแต่ไม่เยอะเท่าสิงคโปร์แน่นอนนะคะแต่ประเด็นก็คือเธอรวยพอแล้วหรือยังที่จะซื้อเรือดำน้ำ3ลำ
ค่ะ จริง
ต้องมี3ลำไหมทำไมต้องมี3 ลำเธอจะมี1ลำฉันยังแบบสงสัยในจิตใจเลยว่าเธอจะมีจริงๆหรออะไรเงี้ยแต่ถ้าเธอจะมีเนี่ย1เธอมี3ลำ2เธอมีเรือดำน้ำจีนซึ่งดิฉันไม่ได้มีปัญหากับประเทศจีนประเด็นก็คือคุณเคยได้ยินเรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำไหมเคยเห็นข่าวแวบๆไหม
อืม ค่ะ ค่ะ เคยค่ะพี่ช่อ
ที่แบบว่ามาแต่เรือดำน้ำแต่ว่าไม่มีเครื่องยนต์เพราะว่าเยอรมันไม่ขายเครื่องยนต์ให้จีน
ไม่มี งงมากเรื่องนี้คืองงมากนะเอาจริง
แล้วยังไงสุดท้ายจะต้องใช้เครื่องยนต์จีนซึ่งความพีคคือยังไม่เคยมีประเทศไหนในโลกนี้ใช้เครื่องยนต์เรือดำน้ำจีน
ๆแรงมากอ่ะพี่ช่อ
แม้แต่ประเทศจีนเองประเทศจีนเองก็คือไม่ใช้เครื่องยนต์เรือดำน้ำของจีนเรือดำน้ำของจีนใช้เครื่องยนต์ของยุโรปโอเคปะ
ทำไมอ่ะ
feeling หลอนๆเหมือนตอนวัคซีนโควิดอะ
ทำ
<laughs> ฉีดน้ำเกลือให้กูหรือเปล่าอย่างเงี้ยนึกภาพบอกว่า
<laughs> นึกออกค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องยนต์เรือดำน้ำซึ่ง3 ลำมูลค่า
อืม
50,000 ล้านบาทเนี่ยก็คือความไม่
ค่ะ บาทโอ้
make sense ด้วยประการทั้งปวงของเรือดำน้ำนะเวลาที่เดินตลาดแล้วเราไปโฆษณานโยบายของเราว่า
ค่ะ
แล้วโดนถามกลับว่าแกหาเสียงแบบนี้โกหกหรือเปล่าใครจะแบบเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้พี่น้องประชาชนดิฉันก็ได้ตอบกลับไปอย่างนิ่มนวลว่าคุณพี่คะประเทศไทยไม่ได้จน
อ่า
แม้ว่าเราจะไม่ได้รวยมากแต่เราไม่จน
ไม่ได้จน
เราไม่ได้จนเราแค่ใช้เงินผิดประเภทถ้าเราเลิกเอาเงินไปสู่รุ่ยสู่ร่ายกับสิ่งที่จำเป็นน้อยกว่าเอาเงินมาทำสวัสดิการให้ประชาชนเงินมันพอจะแม่
ค่ะ
3 ล้านล้านบาทเธอนึกภาพเงิน3ล้านล้านบาทออกปะ
โอ้เยอะมากเลยนะคะ เยอะมาก
มันเยอะมากซึ่งแน่นอนมันไม่ได้ถึงกับเยอะพอที่จะดลบันดาลทุกอย่างเธอยังไม่ได้กระเป๋าชาแนลหรอกนะแต่ว่าเธอมีโรงเรียนที่ดีโรงพยาบาลที่ดีขนส่งมวลชนที่ดีแล้วก็สวัสดิการที่ดีให้กับคนได้ภายใต้เงิน3ล้านล้านบาทถ้าเธอใช้เงินถูกประเภทเธอไม่เอาไปซื้อชาแนล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม จริงค่ะ
AKA เรือดำน้ำ
แต่ทีนี้ค่ะพี่ช่อมันก็มีอีกแค่พูดหรือเปล่าจะทำได้จริงหรอมันเป็นไปได้หรอการยกเลิกเกณฑ์ทหารหรืออะไรเงี้ย
ฉันจะเข้าโหมดซีเรียสแล้วนะ
แบบเนี้ย
ฉันรู้สึกว่าพวกเธออะมองการเมืองอย่างสิ้นหวังเกินไปซึ่งไม่แปลกคนไทยมันจะไม่สิ้นหวังได้ไงอยู่กับประยุทธ์มา8ปีนึกภาพออกปะคืออยู่กับรัฐบาลเผด็จการมาแบบ4ปีต่อด้วยรัฐบาลที่บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นเผด็จการแล้วมาจากการเลือกตั้งแล้วแต่ก็เป็นคนเดิม
อือฮึ ค่ะ
<laughs> ประยุทธ์ประวิตรเหมือนเดิมอีก4ปีรวมเป็น8ปีเท่านั้นไม่พอประเทศไทยเจอรัฐประหารทุกๆแบบ
ค่ะ
5-6 ปีก็รัฐประหารกันทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่คนไทยจะมองการเมืองแบบสิ้นหวังเพราะว่ามันไม่มีความหวังอะไรให้เห็นมานานหลายปีมากแล้วแต่ว่าพี่จะบอกให้ว่าความสิ้นหวังอ่ะคือสิ่งที่คนอย่างพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรและพวกกลุ่มที่มีอำนาจในสังคมต้องการเขาต้องการให้ประชาชนรู้สึกสิ้นหวังความสิ้นหวังนำไปสู่การทิ้งมือทิ้งตีนและไม่สู้
ค่ะ ค่ะ จริง แรงมาก
และรู้สึกว่า กูพอก็ได้กูเลิกกูทำมาหากินกูไม่สนใจการเมืองแล้วแต่ ความสิ้นหวังเป็นอาหารอันโอชะของเผด็จการค่ะ
ค่ะ
ถ้าคนเราสิ้นหวังไม่สู้แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินไปเข้าทางคนที่มีอำนาจในสังคมเพราะว่าเขาก็จะเสวยสุขต่อไปได้เรื่อยๆเพราะว่าประชาชนเลิกคิดที่จะต่อสู้แล้ว
เศร้ามาก ค่ะ
ความตั้งใจของเราตั้งแต่อนาคตใหม่มาถึงก้าวไกลก็คือทำให้คนยังรู้สึกว่าประเทศนี้มันดีกว่านี้ได้ประเทศนี้มันมีความหวังกว่านี้ได้แล้วเราต้องสู้ร่วมกันไม่ใช่ว่าก้าวไกลสู้อนาคตใหม่สู้พรรคการเมืองอื่นๆสู้แต่ว่าประชาชน ต้องหยุดคิดว่ามันเกินเยียวยาแล้วถ้าเราคิดว่ามันเกินเยียวยาแล้วประเทศนี้ก็เกินเยียวยาเพราะว่าไม่มีใครคิดจะสู้อะไรถ้าเราไม่สู้เพื่อตัวเราใครจะมาสู้ให้เราอะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอะอย่างเรื่องการยกเลิกเกณฑ์ทหารเราบอกไปแล้วว่ามันเป็นไปได้เพราะว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กฎหมายมันเขียนเสร็จแล้วด้วยซ้ำเราเสนอเข้าสภาแล้วด้วยซ้ำแต่พลเอกประยุทธ์ปัดตก
อืม ปัดอืมค่ะ
ในฐานะนายกอะเขามีอำนาจปัดตกตัวกฎหมายนี้ได้นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ล่ะถ้านายกรัฐมนตรีเป็นคนที่เข้าใจความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนที่พ่อแม่เขาไม่อยากให้ลูกหลานเขาไปเกณฑ์ทหารของเด็กวัยรุ่นเยาวชนคนอายุ20ที่แบบฉันอยากทำมาหากินของฉันไม่ต้องถูกไปบังคับทำอาชีพที่ฉันไม่ต้องการเนี่ยถ้ามีนายกที่เข้าใจความทุกข์ยากเดือดร้อนของคนแบบนั้นน่ะกฎหมายนี้มันผ่านไปแล้วเรื่องสวัสดิการที่คนชอบบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงของแพ็คสวัสดิการก้าวไกลตั้งแต่เกิดถึงตายตายก็แบบมีค่าทำศพให้
ใส่ใจ ค่ะ
10,000 เนี่ยถามว่าใช้เงินเยอะมหาศาลไหมดิฉันคำนวณออกมาแล้วค่ะพรรคก้าวไกลคำนวณออกมาแล้วใช้เงิน 650,000 ล้านบาท
แค่นั้นเองเหรอคะ
คือ 650,000 ล้านบาทถามว่าเป็นเงินที่เยอะไหมเยอะแต่ไม่ได้เยอะเกินกว่าความสามารถของประเทศไทย
ค่ะ
คือ 650,000 ล้านบาทแลกกับความอยู่ดีกินดีที่เป็นสวัสดิการที่จะโอบรับทุกคนในประเทศไทยอ่ะ
อืม
คุณคิดว่าคน60ล้านคนในประเทศไทยอ่ะไม่มีค่าพอสำหรับเงิน 650,000 ล้านบาทนี้หรอ
อ
ถูกไหมแล้วเรามีเงินพอที่จะทำก็บอกแล้วว่ารัฐมีเงิน3ล้านล้านบาทต่อปีถ้าคุณใช้เงินถูกต้องคุณหารายได้เพิ่มได้คุณไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเพื่อเอาเงินทอนเนี่ยมันก็มีเงินไปทำเรื่องเหล่านี้ทุกอย่างเป็นไปได้คุณเคยเชื่อไหมว่าประเทศไทยน้ำประปามันจะดื่มได้
ืม ค่ะ ค่ะ
คุณก็ไม่เคยเชื่อใช่ปะ
ไม่เชื่อเลยค่ะพี่ช่อ
น้ำบ้านฉันยังแดงซักผ้ายังเหลืองอยู่เลยจ้ะ
จริงค่ะ
แต่น้ำประปาดื่มได้เป็นไปได้ภายใน 99 วัน เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า
ค่ะ
สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ถ้าคุณมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์
เป็นไปได้
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรทั้งนั้น มันเกี่ยวกับว่าคุณมีความตั้งใจและมีวิสัยทัศน์พอที่จะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยืนยันค่ะ
อืม
ทุกนโยบายตั้งแต่ยกเลิกเกณฑ์ทหารไปจนถึงสวัสดิการครบวงจรไปจนถึงประปาดื่มได้ ไปจนถึงรถเมล์ไฟฟ้าทุกจังหวัด ไปจนถึงเลือกตั้งผู้ว่าราชการทุกจังหวัด
ค่ะ
เรื่องที่เราคิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะสู้กันมา 50-60 ปีในประเทศไทยมันก็ไม่เกิด
จริงค่ะ
เราจะทำให้ดูว่ามันเป็นไปได้ขออย่างเดียวประชาชนอย่าหมดหวัง
โอ้ยอย่างนี้หนูก็แบบมีกำลังใจเพิ่มขึ้นแล้วค่ะเพราะจริงๆหนูมาวันนี้หนูมาด้วยความสิ้นหวังนะหนูแบบแบกแบบความสิ้นหวังของทุกคนแบบมาวันนี้ใช่
อย่าคิดว่าอะไรในโลกนี้เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนได้ เริ่มต้นจากเราเนี่ยแหละที่คิดว่ามันจะเปลี่ยนได้
ค่ะ
แล้วเราหนึ่งคนอาจจะทำไม่ได้นะ แต่เรา60 ล้านคนอ่ะ มันจะทำได้ค่ะ
ช่วยกันได้ ค่ะทุกคนอย่าสิ้นหวังนะคะวันนี้ชัดจริงๆค่ะทั้งเคลียร์ทั้งคุยแบบชัดจริงๆวันนี้ยอมแล้วค่ะคุณช่อนี่แบบวันนี้มาเจอตัวจริงสวยมากเลยนะคะสวยแบบสวยกว่าในทีวีในจอที่เราเคยเห็นอีกอะ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้สำหรับข้อมูลแล้วก็เนื้อหาดีๆนะคะดีใจมากที่วันนี้ได้มาพบเจอ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ วันนี้คุยให้ชัดกับพรรณิการ์และแพรพลอยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ